5 อันดับหนังที่ขาดทุนยับเยินที่สุดในปี 2024 จะมีเรื่องอะไรบ้างมาดูกัน อันดับที่ 5 แอนตี้ฮีโร่จากจักรวาลไอ้แมงมุม Kraven the Hunter ที่ใช้ทุนสร้างไป 110 ล้านเหรียญ โดยทำเงินจากการฉายทั่วโลก 62 ล้านเหรียญ และเมื่อรวมกับรายได้อื่นๆทำให้หนังมีรายได้ 120 ล้านเหรียญ แต่หลังหักลบค่าใช้จ่ายทั้งหมด ค่ายโซนี่ก็ยังขาดทุนไปถึง 71 ล้านเหรียญ อันดับที่ 4 หนังฟอร์มยักษ์จากผู้กำกับระดับตำนาน อย่างฟรานซิส ฟอร์ด คอปโปลากับ Megalopolis ที่ใช้ทุนสร้าง 120 ล้านเหรียญ โดยทำเงินจากการฉายทั่วโลก 14 ล้านเหรียญ และเมื่อรวมกับรายได้อื่นๆทำให้หนังมีรายได้ 70 ล้านเหรียญ แต่หลังหักลบค่าใช้จ่ายทั้งหมด ค่ายไลออนเกตก็ยังขาดทุนไปถึง 75 ล้านเหรียญ อันดับที่ 3 ยังอยู่กับค่ายไลออนเกตเหมือนเดิม กับหนังจากเกมอย่าง Borderlands ที่ใช้ทุนสร้าง 120 ล้านเหรียญ โดยทำเงินจากการฉายทั่วโลก 33 ล้านเหรียญ และเมื่อรวมกับรายได้อื่นๆทำให้หนังมีรายได้ 104 ล้านเหรียญ แต่เมื่อหักลบค่าใช้จ่ายทั้งหมด ค่ายก็ยังขาดทุนไปถึง 80 ล้านเหรียญ เรียกว่าเจ็บหนักเลยทีเดียว กับแค่ 2 เรื่องนี้ มาต่อกันที่อันดับที่ 2 หนังภาคแยกแดนร้างที่เล่าต้นกำเนิดหญิงแกร่งอย่าง Furiosa: A Mad Max Saga หนังใช้ทุนสร้าง 168 ล้านเหรียญ โดยทำเงินจากการฉายทั่วโลก 174 ล้านเหรียญ และเมื่อรวมกับรายได้อื่นๆทำให้หนังมีรายได้ 211 ล้านเหรียญ แต่หักลบค่าใช้จ่ายทั้งหมด ค่าย Warner Brothers ก็ยังขาดทุนไปถึง 119 ล้านเหรียญอยู่ดี และมาถึงอันดับที่ 1 กับหนังภาคต่อที่ทุกคนรอคอยมากที่สุด Joker Folie à Deux หนังใช้ทุนสร้างไป 200 ล้านเหรียญ โดยทำเงินจากการฉายทั่วโลก 207 ล้านเหรียญ และเมื่อรวมกับรายได้อื่นๆทำให้หนังมีรายได้ 227 ล้านเหรียญ แต่นั้นก็ยังไม่พอ เพราะหลังหักลบค่าใช้จ่าย ค่าย Warner Brothers ก็ยังขาดทุนยับไปถึง 144 ล้านเหรียญ จากแฟรนไชส์ที่คิดว่าน่าจะปัง ก็กลับแป๊กทางรายได้ทั้ง 2 เรื่องเลย แล้วทุกคนคิดว่าเพราะอะไรหนังเหล่านี้ถึงขาดทุน ใครเคยดูเรื่องไหน มาเมาส์มาแชร์ให้ฟังกันได้นะ